ข้อ ยี่สิบห้า ถ้าเขียนเศษ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบเก้า ในรูปของ สอง บวก เศษ หนึ่ง ส่วน x บวก เศษ หนึ่ง ส่วน y บวก หนึ่ง ส่วน z ดังภาพ ถามว่าเมื่อ x y และ z เป็นจำนวนเต็มบวกจงหาค่าของ x y และ z ตามลำดับ ข้อ หนึ่ง x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สาม ข้อ สอง x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ ห้า z เท่ากับ สอง ข้อ สาม x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สาม z เท่ากับ ห้า ข้อ สี่ x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ สี่ z เท่ากับ สาม ที่มาดูก่อนนะ โจทย์ข้อนี้อ่ะเขาให้ตัวแปรมาสามตัวถูกไหม แล้วก็เป็นการบอกว่ามันจะเท่ากับค่าค่าหนึ่งซึ่งเป็นเศษส่วน หน้าที่ของเราก็คือต้องแปลงเศษส่วนตัวนี้ให้อยู่ในรูปนี้เพื่อหาว่า x y z ของเราคืออะไร ถ้าน้องสังเกตดีๆน้องจะพบว่า ห้าสิบสี่ ส่วน สิบเก้า เป็นเศษส่วนชนิดหนึ่งซึ่งเศษมากกว่าส่วนเขาเรียกเศษส่วนนี้ว่าเศษส่วนเกินถูกไหมเศษเกินถูกไหม แต่ด้านนี้มันอยู่ในรูปของจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วน ซึ่งฝั่งนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำได้สองอย่างคือทำจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกิน หรือทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ แต่ข้อนี้ถ้าน้องสังเกตตัวนี้มันตัวแปรเยอะถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องทำตัวเนี้ยให้มาเหมือนด้านเนี้ยมันจะง่ายกว่าเพราะตัวนี้ไม่มีตัวแปร เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องแปลง ห้าสิบสี่ ส่วน สิบเก้า ให้เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งให้มากที่สุด ทีนี้ ห้าสิบสี่ ส่วน สิบเก้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่าอย่างไรเอ่ย ห้าสิบสี่ ส่วน สิบเก้า น้องทำให้เป็นจำนวนคละน้องก็ดูนะ สิบเก้า กี่ครั้งถึงจะได้ ห้าสิบสี่ สิบเก้า สอง สามสิบแปด ถูกไหม เท่ากับ สอง สามสิบแปด ห้าสิบสี่ ลบ สามสิบแปด เหลือเท่าไหร่เอ่ย ห้า เหลือ สี่ เป็น สิบ เหลือ หก ถูกไหม แล้วก็เหลือ สิบหก ก็เหลือเศษ สิบหก ส่วน สิบเก้า ทีนี้เศษมากกว่าส่วนแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่านี่คืออยู่ในรูปของจำนวนคละแล้ว ซึ่งถ้าไปเทียบกับฝั่งนี้มันก็คือ สอง เศษไอ้ก้อนนี้ถูกไหม แสดงว่าถ้านี้คือ สอง มันก็คือบวกเหมือนกัน น้องสามารถตัดกันไปได้ถูกไหมว่า อ๋อ สอง สอง ทีนี้สมการล่าสุดของน้องก็คือจะได้ว่า สิบหก ส่วน สิบเจ็ด เนี่ย มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย x บวกด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย y บวกด้วย หนึ่ง ส่วน z อย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้านี้เป็นเศษหนึ่งอยู่ ทำยังไงล่ะ น้องก็กลับข้างถูกไหม เพราะน้องต้องการหา x y z ฟึบ อันนี้เป็น สิบเจ็ด ส่วน สิบหก ถูกไหม น้องก็ย้ายกลับขึ้นไปกลายเป็น สิบเจ็ดส่วนสิบหกตะกี้เป็นสิบหกส่วนสิบเจ็ดถูกไหมแล้วก็ย้ายฟึบขึ้นมาเท่ากับ x บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วน z มันส่วนหนึ่งถูกไหมเพราะฉันไม่เขียนก็ได้มีค่าเท่ากันก็จะได้ดังนี้อ่ะ ทีนี้เราก็ทำต่อทำเหมือนตะกี้เลยฝั่งนี้กลับมาเป็นเศษเกินอีกครั้งแล้วก็แปลงเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนค้าตะกี้สิบเจ็ดส่วนสิบหกถูกไหม สิบเจ็ดส่วนสิบหกทำให้เป็นจำนวนค้าก็จะได้สิบหก หนึ่ง สิบหกเหลือเศษหนึ่งส่วนสิบหกก็จะได้มีค่าเท่ากับ x บวกด้วยหนึ่งหารด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วน z เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้แล้วว่าอ๋อ หนึ่งตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ x หรือ x ของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองถูกไหมเขียนไว้ก่อนเลยว่าอ๋อ x มีค่าเท่ากับหนึ่งนะเก็บไว้ก่อนละเราได้ละหนึ่งตัวถูกไหมคะ ที่มาดูตัวที่สองบ้างเราก็มาไล่ต่อหนึ่งส่วนสิบหกมีค่าเท่ากับหนึ่งหารด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วน z ทำเหมือนเดิมเลยกลับข้างถูกเปล่า น้องย้ายข้างกลับขึ้นไปนะ อ้อขอโทษที ตรงนี้นะ พี่เขียนผิด มันคือส่วนสิบเก้าถูกไหมพี่ขอโทษพี่ขอโทษตรงนี้คือส่วนสิบเก้า คือส่วนสิบเก้าอ๋อโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือต้องไปเป็น ส่วนสิบเก้าถูกไหม สิบเจ็ดส่วนขอโทษทีค่ะสิบเก้าส่วนสิบหกถูกไหม ย้ายไปก็ได้เป็นเศษสามส่วน สิบหกอันนี้ก็ต้องเป็นสามส่วนสิบหกนะพี่เขียนในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งแล้วกันเนาะ ได้เป็น สามส่วนสิบหก มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย y บวกด้วยหนึ่งส่วน z ตะกี้คิดเหมือนเดิมเลยนะพี่แค่เขียนเลขผิดนิดเดียวโอเค ทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อเอ่ยน้องก็ย้ายข้างกลับขึ้นไปก็จะได้ว่าสิบหกส่วนสามมีค่าเท่ากับ y บวกด้วยหนึ่งส่วน z ถูกไหมส่วนหนึ่งไม่เขียนเนาะเพราะค่าเท่ากัน ทีนี้หน้าที่ต่อไปของเราก็ต้องแปลงสิบหกส่วนสามให้ไปอยู่ในรูปเศษเกินเอ้ยจำนวนคละเพราะนี้อยู่ในรูปเศษเกินถูกไหมคะสาม ห้า สิบห้าเหลือเศษหนึ่งส่วนสามเอ๊ะห้าเศษหนึ่งส่วนสาม กับอันนี้แสดงว่าอะไรเนี่ยมันคืออยู่ในรูปเดียวกันแล้วถูกไหม ห้าตรงกับ y สามตรงกับ z เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ว่าอ๋อ y ของเรามีค่าเท่ากับห้า z มีค่าเท่ากับ สามนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถาม x y z จากเดิมเลยที่เราได้ x คือ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับห้าแล้วก็ z เท่ากับสามชั้นไหนดูซิมีคำตอบที่ตรงกับอันนี้ไหม x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับห้า z เท่ากับสาม ตรงกับช้อยข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบข้อหนึ่งนะ สรุปอีกทีหนึ่งวิธีการคิดโจทย์ข้อนี้คือ เขาให้เศษเกินมาเทียบกับจำนวนคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคะ ก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเลยถูกเปล่า ทีนี้ไล่มาก็ดูว่าจะตรงกับอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าก็ได้ x เท่ากับหนึ่ง อันนี้มันเป็นส่วนสิบเก้านะ ขอโทษที พอไล่ลงมาก็เป็นส่วนสิบเก้า ย้ายกลับขึ้นไปก็กลายเป็นสิบเก้าส่วนสิบหก แล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆก็จะได้ค่า y ค่า z เพราะว่าเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองในรูปของจำนวนคละ ดังนี้ปุ๊บน้องก็จะได้แล้วว่า อ๋อ x มีค่าเท่ากับหนึ่ง y เท่ากับห้า z เท่ากับสาม ซึ่งตรงกับช้อยข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องตอบข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้